พวกผมพรรคประชาชนจะยื่นร่างพรบเข้าไปใหม่ ตอนนี้เปลี่ยนนายกแล้วท่านจะปัดตกอย่างไร้เหตุผลอีกหรือไม่ขอบคุณครับ
ครับเชิญท่านรัฐมนตรีครับ
กราบเรียนท่านประธานค่ะในประเด็นคำถามที่สามพอดีท่านพูดเรื่องของร่างพรบถนนนะคะซึ่งฉันเองก็ได้มีส่วนแสดงความคิดเห็นตอนที่เราเองเป็นฝ่ายค้านด้วยกันนะคะเรื่องของการเสนอกฎหมายแล้วก็บรรจุร่างพรบเป็นเรื่องของสภาผู้แทนราษฎรท่านมีสิทธิ์ที่จะเสนอร่างกฎหมายส่วนของการปัดตกหรือไม่เหตุการณ์ยังไม่เกิดขึ้นนะคะในสาระสำคัญกฎหมายใดก็ตามนะคะที่มันเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลหลายร่างพรบเราก็เห็นชอบด้วยกันหลายร่างพรบเราจะเห็นต่างกันสุดท้ายก็อยู่ที่ความเห็นของท่านสมาชิกในที่ประชุมสภาแห่งนี้แต่มีสิ่งใดร่างพรบใดที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนเช่นพรบการขนส่งทางรางพรบตั๋วร่วมอย่างนี้เป็นต้นเราก็เห็นตรงกันแล้วก็มีความเห็นว่ามันต้องมีการปรับปรุงระบบขนส่งทางระบบสาธารณะดิฉันก็เห็นด้วยตรงนี้ก็ขอรับไว้นะคะแล้วก็นำไปดูว่าถ้าท่านพิเชษเสนอร่างพรบดังกล่าวเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนเป็นประโยชน์ต่อกระทรวงคมนาคมเราก็ทำงานด้วยกันได้เพราะท้ายที่สุดนะคะผู้แทนราษฎรไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลเราก็คือตัวแทนของพี่น้องประชาชนก็ขอตอบในข้อที่สามของท่านสมาชิกค่ะ
ครับ